สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราไปมีนี่ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็คือกาแฟค่ะ เรานะคะได้แอบขโมยนะคะ มาจากแก้วกาแฟที่คุณแม่กินทุกเช้าเลยค่ะ ส่วนเราจะนำกาแฟที่แอบขโมยมานี้นะคะ ไปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ นี่นะคะกากกาแฟที่เราแอบขโมยคุณแม่มาทุกเช้าเลยค่ะ เราจะนำมาทำสูตรกำจัดแมลงค่ะ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็มีเพียงเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ นั่นก็คือกากกาแฟค่ะ หรือว่ากาแฟที่เราทานเหลือทุกๆเช้านะคะ และนี่ค่ะฟอกกี้นะคะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปหนึ่งลิตรค่ะ และนี่นะคะกรวยค่ะ เอาไว้เวลาเทกาแฟลงฟอกกี้ค่ะ และวิธีการทำนะคะ เราจะเทกาแฟนะคะ ลงไปในฟอกกี้ที่เราเติมน้ำเปล่าไว้หนึ่งลิตรค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดฟอกกี้เขย่าเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำยากำจัดแมลงจากกากกาแฟนะคะ เราก็สามารถนำไปฉีดพ่นกับพืชผักสวนครัว ฉีดพ่นพริก ฉีดพ่นมะเขืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ต้นพริกหรือต้นมะเขือพืชผักสวนครัวของเราเนี่ย ก็จะมีเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ ก็จะช่วยกำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงค่ะ มดแมลงนะคะ ก็จะไม่มากวนต้นผักของเราค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่แปลงผักหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาใช้กับแปลงผักหลังบ้านเรานะคะ วิธีใช้นั้นก็สามารถฉีดพ่นไปที่ต้นนะคะ ฉีดพ่นหน้าดิน โคนต้น ลำต้น กก ใบนะคะ ใช้ได้ทั้งต้นเลยค่ะ แล้วก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะ และในกาแฟเนี่ยก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเนี่ยที่แมลงไม่ชอบนะคะ ก็จะช่วยไล่แมลงกำจัดแมลงค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะ ไปดูกันค่ะ นี่เลยนะคะเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีแมลงเต่าทองนะคะ หรือว่า มดเพลี้ยไฟไรแดงอื่นๆเนี่ยชอบมากัดกินนะคะ แล้วจะทำการฉีดเลยค่ะ ฉีดพ่นให้ชุ่มๆนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมี มีที่เป็นที่ฉีดพ่นที่ ที่บีบแล้วก็จะฉีดพ่นเองอัตโนมัติเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็ต้นแตงกวาของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูพริกทางด้านนู้นนะคะ นี่นะคะก็ฉีดได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพรานะคะ พริกนะคะ นี่ต้นพริกนะคะ ก็ไล่แมลงเพลี้ยนะคะ ที่จะมากัดกินแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆใช้งานไม่ยากและทำไม่ยากเลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ นะอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยค่ะ เพราะว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับที่ดีในการดูแลพืชผักสวนครัวค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าหากว่ามีเคล็ดลับในการดูแลพืชผักสวนครัว หรือว่าเคล็ดลับในการดูแลบอนสีนะคะ เพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ มะเขือนี่ก็โดนเพลี้ยลงนะคะ